ดิกดดิกดดิกดดิ
แปดพัน เป็นไฟใหญ่เลย
เกมมาแล้วครับทุกคน concentrate หน่อยครับ
เออ
concentrate หน่อยครับ
มึงอ่ะเขาบอกมึงอ่ะ
แล้วผมไปตั้ง
คนเดียวอ่ะไอ้เหี้ย
ค่ามา
มึงอ่ะที่ปาระเบิดใส่เพื่อนอ่ะ
ไอ้เหี้ยแล้วคลิปเมื่อวานที่กูอัดอ่ะก็มีตอนที่กูปาระเบิดใส่เอ ไอ้ด่านทะเลทรายที่เราโดนภูเขาอ่ะ มึงคดีปาระเบิดกูเยอะมากเลยวะ
มึงเยอะกว่าไอ้อยู่แล้วนะ
Top form top form
ไอ้อยู่มันแค่รอบสองรอบเองนะ
อยู่เขาฆ่าบนรถ
เข้าบนรถส่วนมากเลย <laughs> จริง
ไอที
อยู่ต้องเอาแท็กซี่
เฮ้ยแท็กซี่
เด็กสิ
พี่เป็นคนเลย อุ้ยอุ้ยไปแล้ว
นี่
ว่าเรียกเงินเดือนได้ 20,000
อุ้ยอุ้ยพี่เกม
นี่ก็มี
เอาไปไก่หิวดีกว่า
เนี่ย
เลยหิวมีเพลงเดี๋ยวกูโดนยิงตาย
กูกดเผลอไปกดซื้อรวด
เราด้วยเราด้วย
รถมันมีเพลงแต่รถกูมีแต่นะ
โอ้ยไอ้เหี้ยโอ้โห
พี่
<laughs>
มึง
แต่แล้วผมว่า
อ่ะ
เอ๊ะมึงเอารถคันนี้ไปกูจะเป็นไรเดอร์ เฮ้ยเอ๊ะ
เด็กช่างด้วย
รับมาพิจารณาก็ยังดีนะก็รอดูอยู่ว่า
โอ้ยพวกมึงเป็นเหี้ยอะไรกันเนี่ยฮะ
อันนั้นเทรนฆ่าตัวตายมากกว่า
เอ๊ะมาจอด
เฮ้ยมันเห็นกู
ขึ้นมา
ชิบหาย
ข้างหน้ามึงเลยเพื่อน
พี่
โดน
รอพี่ขับก่อน
ที่ไหนเอาไฟฟ้ามาตั้งประตู
โดนแฟดมันโดนแฟดมันโดนแฟดคิม
เพื่อนมันหมอบ ไอ้รถแท็กซี่ไม่ช่วยเฮียเลย
เออยังมาถึงก็ตายเลยไอ้สัตว์
แท็กซี่แม่งขับวนอยู่
ไอเอ ไอเอ
เนี่ย
ไอเอ
เออ
ไอเอ
เออ
ไอเอมันอยู่แถวมึง
เออ
ไอเอ มันอยู่ใกล้ๆโบสถ์
เออ กูรู้แล้ว
ไอ <laughs> มันคือมึงเห็นลงมา3ตัวเลยเหรอ
ใช่
ล้มหนึ่งจะเหลืออีกหนึ่ง
สามตัวนะตอนดู
ข้างๆ
เฮ้ยตรงกูตรงกูตรงกู
น็อกแล้วน็อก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 
ชุบชุบชุบที่ชุบที่ชุบที่
เฮ้ย เฮ้ยไอ้คิมไอ้คิม
มึงก็ยิงมันสิมึงก็ยิงมันสิ
กูก็คิดว่ารถไอเอเมื่อกี้ แต่ว่ามันยังไม่เลิกตามว่ะ
เหรอ ต้องมีมวยกันสักหน่อยแล้วมั้ง
โอ้โหโอ้โห
บอทช่วยกูอยู่ ไอ้เหี้ยบอทช่วยกูได้โง่มากไอ้สัตว์ฟันไม่
คิมมีสองคัน
โดน
อ๋อเฮมึงล่วงไปแล้วเหรอ
เออ
โอ้โห โถ่ปล่อยศพกูกับเฮงนอนเน่า
กูมึงไม่ได้เก็บกระเป๋า
เดี๋ยวเราจะลงเอลโปดีวะ
แล้วแต่เลย
เอลโปดีวะบวกไปเลย
เออ เฮ้ยมันยิงกูแล้ว
เฮ้ยเอาเรื่องจัง
เฮียยิงจากไหนวะ โอ้โหโคตรแม่นไอ้เหี้ย
เอเดลอาร์ ไม่ใช้
กูได้แล้วกูได้แล้ว มึงกูแค่โผล่หน้าออกไป ไอเอกูแค่โผล่หน้าออกไป ไอเอ
ไม่ตรงไหนไม่ตรงไหน
มันอยู่บนนั้นมันอยู่บนนั้น
กูไม่เห็นนะเพื่อน ไม่เห็นนะ
เพื่อนเพื่อนเพื่อนออกขวามา โอ้ยไอ้เหี้ย
เฮ้ยมึงโดนยังไหนอะ
กูไม่รู้
กี่ตีวะน่าจะสองตีวะตีแล้วสองคน
ตึกเองตึกตึก
อุ้ยไอ้เหี้ยเอ้ย งั้นยิงกดไปดิยิงกดไปดิยิงกดไปดิ มันเห็นกูมันเห็นกูมันเห็นกู เพื่อนมึงต้องยิงกดไม่พาขวานให้กูก่อน ยิงหลัง
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยอยู่ขวามึงเมื่อกี้ อีกมีอีกรูปป่ะมีอีกรูปป่ะ ไปเลย มาซื้อข้างบนแล้ว มียาป่ะ
เอาจริงๆตอนนี้คือเนี่ยโทนเสื้อผ้าแล้วมึงไปไกลแล้วไปไหนมา ไปสีเหรอหรือยังไงไปงานอะไรมาฮะเล่นบอลลูนสีเหรอหรือยังไงโมก็ไง เดี๋ยว
เฮ้ยเฮียเกือบโดนหัวแล้วเมื่อกี้
ไอ้ตั้งไหนไอ้แม็ก
มาดีๆละดีๆละ
ที่เดิมเหรอ
กัปตัน
ตามมา
มันมึงหมดไวยังวะ
โอ้โห
อ๋อมึงยิงระเบิดไม่หยุดเลยดิใช่ไหม
Shelter ไหม
สุดยอด
shelter ไหม shelter ไหม
shelter คืออะไรอ๋อ เอ้ามันโดนสกรูเหรอกัปตันจะพาบูซะหน่อย
เอาขอเอาดีๆก่อน
เฮ้ยเมื่อกี้เสียงมันอยู่ไหนบ้านหน้าแน่เลย
อ๋อ M4
เฮ้ยมันมีคนตาย
พี่คิดว่า M24 ใช่ไหม
เฮ้ยนั่นบ้านหน้าบ้านหน้าบ้านหน้า
เออ
ไอ้เหงอย่ายิงวิ
อย่าไปอย่านะพี่
มันบังเลนกล้องกูเมื่อกี้
กัปตันอยู่ไหนกัปตัน
อยู่นี่
มึงต้องออกมา
ออกมานี่ไง
บ้านหน้าเนี่ย ชั้นสอง
เห็นละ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 
เฮ้ยอ่ะเฮ้ย
กัปตันไม่มีควัน
ช่วย
เฮล
กัปตันผมไม่มีควันไม่มีควัน
เฮลเอ้ย เอ้ยเอาควันกูไปเอาควันกูไป
ไปไม่ได้ไม่ได้
ช่วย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 
กัปตันจะสู้มันอยู่
ใครก็ได้ ใครก็ได้
เอ้ยไม่มีใครไปช่วยเอ้ยกูปาผิดอีกแล้วกูปาผิดอีกแล้ว
กูไม่มี
กัปตันกัปตัน
ไอเอไอเอ
กัปตัน
ไอเอ
กัปตัน กัปตันอะไร
จำได้ว่าเราตายเวฟนี้ป่ะ
กัปตันปลาอะไรกัปตันปลาอะไร
ปาระเบิดควันปาระเบิดควัน
สวยสวย
หลังบ้านมีสองตัวหลังบ้านมันมีสองตัว
ตายตายเลย
ไอ้อยู่เราขึ้นไป ขึ้น
เดี๋ยวผมเล็ง
เหลืออีกตัวเหลืออีกตัว
เหลืออีกตัวเหลืออีกตัวนะ
ผมเล็ง
ตรงไหนเอ
ที่เดิมที่เดิมตรงศพเมื่อกี้
เฮ้ยนี่พี่เองหลังกำแพงพี่เลยเนี่ยตรงมาผมอะ
มึงไปซ้ายกูไปขวา
ซ้ายซ้ายอะหลังกำแพงซ้าย ผมยิงกดได้อยู่
มันอยู่หลังกำแพงอยู่หลังกำแพงเอ
ตายตายตาย
ตาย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 หมดตายหมดหมดตี้
สวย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 
กัปตัน
ขอกระสุนหน่อยขอกระสุนหน่อย
กัปตันพาพวกเรามาแล้วไงล่ะ
เมื่อกี้กัปตันปาลูกอะไรเมื่อกี้
กัปตันกูร่วงคนแรกเลยเมื่อกี้
มันก็มีพากันได้
กัปตันจำได้ไหม MK อ่ะ
ฉันไม่มีหมวก
จำเป็นทุกที่
พลทหาร โอ้
ครับครับกัปตัน
ฟังคำสั่งจากกัปตันลงมาเดี๋ยวนี้
ไม่มีเหมือนกันกัป ตันไม่มี ฮะ
ฟังคำสั่งจากกัปตันเดี๋ยวนี้วางหมวกวางหมวก
<laughs> รู้
วางหมวกของเจ้าลง
กัปตัน
แกจะเป็นคนส่งเสริมกัปตันไม่ใช่เหรอ
ไม่มีคน
อ๋อ
ตรงไหนตรงไหน
เฮ้ยอย่าพึ่งอย่าพึ่งได้ไหม
ลืมบอก
150 150
อย่าเพิ่งเปิดนะอย่า
อย่าพึ่ง
150
เพิ่งเปิดนะอย่าเพิ่งเปิดนะ
ได้ไหม
กัปตันจำ
อย่าพึ่ง
บ้านเหรอ
ได้ไหมล่ะ
ได้ไหมอย่าพึ่งได้ไหมไม่มีหมวกอย่า
ตอน
บ้าน
รถ
พึ่งได้ไหม
ฟ้าบ้านฟ้าบ้านฟ้าบ้านฟ้าเล็กอะ
ตอนรถคันนั้นอ่ะ
ฮัลโหลฮัลโหลไม่มีใคร
เห็นคนเดียวอยู่เห็นคนเดียว
ตัน
ไม่มีใครได้ยินกูเลยไม่มีใครได้ยินกูเลยกูบอกว่าอย่า
เห็นคนเดียว
กัปตัน
ไม่
พึ่งได้ไหม
วิ่งมาวิ่งมาวิ่งมายังไม่เปิดยังไม่ได้เปิด
จำได้ไหมอ่ะตอนนี้ออกรถสองคนอ่ะเฮ้ยกัปตันกัปตันกัปตัน
โอ้โอ้โหโอ้โอ้โอ้ข้างหน้าเรา
ขวา เดี๋ยววะ เดี๋ยว พี่ผมกัปตันผมปาระเบิดตันมาระเบิดมา กัปตัน ผมล้มรอบที่สองแล้ว แล้วทำไมสองคนนั้นเขาไม่โดนเลย
เลย
เฮ้ย เอ้ยกัปตันกัปตันกัปตัน
ใจอูใจอูเดี๋ยวกูไม่ใจอู
กัปตันทันไหมทันไหมไม่ทันไม่ทันไม่ทัน
หมดยังหมดยังหมดยัง อ่ะไม่ทันกูไปแล้ว เอ๊ะลงไม่เห็นนะ
อีกตัวนึงอยู่ไหน
150
มันยังเหลืออีกตัวนึงไอ้เฮง
กัปตัน มันเหลือตัวนึง
ใช่ใช่ใช่กูอยู่ข้างบนอยู่
อยู่ตรงกูอยู่ตรงกู
เฮ้ย
สวย
มียาน้ำป่ะมียาน้ำให้ป่ะ
กัปตัน
โอ้โห
มีมาที่กู
กัปตันสุดยอดเลยกัปตัน
ไอ
เฮ้ยมันยิงกูอยู่
เอ็มย้ำมาขวาดิไอ้เหี้ย
กูไปไม่ได้
มากูช่วยมึงเองมา
มันอยู่ตรงไหนวะเอ
มันอยู่ในบ้านอะไม่บ้านก็สักที่หนึ่งอะ
เอา
เนี่ย110บ้าน เป็นบ้านอะไรอย่างอะขาวๆอ่ะ
โอ้โหไอ้
ซ้ายซ้ายอ่ะ
เผื่อ
เหี้ยมันทำได้ไงวะ
แม่งตรงไหนเสียแล้ว
ไอ้เหี้ยมันทำได้ไงวะเฮ้ยเข้าวงก่อนเข้าวงก่อนเข้าวงก่อนไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยอ้าวอ้าวอ้าว
เฮ้ยโคตรหนาตรงนี้
อ้าวเอาแล้วเอาแล้วเฮ้ยไอ้เหี้ยมาผิด
สวย เดี๋ยวต้องไป
<laughs> ไอเอมึงจะคาดไปไหนเล่า
ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
ไอเอมึงจะคาดไปไหนเล่า เฮ้ยกูบังให้กูบังให้เอ้า
กัปตันกัปตันซ้ายกัปตันซ้ายกัปตันซ้ายกัปตัน
ไอเอไอเอไอเหี้ย
ตรงกู
กัปตัน
คือตรงมึง
อ่ะมอส
กัปตัน
มันโดนเว้ย
ขึ้นมาแล้วเจอเลย
ไอเหี้ยมึง
อ่ะ ที่เราไม่ดีว่ะ
คือตรงเนี้ยมันโดนสองข้างยิงเข้ามา
ตังค์หมด
มึงออกไปมันก็โล่งดีกูปาควันให้มึงอยู่
กูรู้จะไปเหี้ยอะไรกู
ดีนะดีนะมึงไม่ปาผิด
กูปาผิดเมื่อกี้แต่กูโยนไปทางอื่นทัน
<laughs>
ต้องใช่ต้องใช่แน่แน่ โอ้ กัปตันกัปตัน
ฉันคงไม่
กัปตัน
มันลงปะเนี่ย
กัปตันจอดรถ
มันมีคนลงปะเนี่ย
กัปตันจอดรถ
ไม่มี
กัปตันมันไปหากัปตัน
มีคันมา
กูได้ยินกูได้ยินกูได้ยิน
เฮ้ยเฮ้ยมาสายไม้สัตว์มึงพี่
ข้างหลังข้างหลังมาข้างหลัง
ผมจะหมดเรื่องผมจะหมด
จอดเหรอจอดเหรอ
ทุกคนมันมีคนมาหากัปตันทุกคนฟังทุกคนฟัง
เรื่องของมึงกัปตัน
ถามแล้วล่ะมอส
ไหนกัปตัน
กัปตันทิ้งลูกทีม
ฮะ
ผมยังไม่เห็นนะ
วิ่งวิ่งวิ่ง
น็อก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 
โอ้ยไอ้เหี้ย
กัปตันกัปตัน
ทุกคน
กัปตัน
ผม
ยิงกดไว้หน่อยยิงกดไว้หน่อยยิงกดไว้หน่อย
รู้สึกโชคดีมากที่ผมรู้สึก ว่า
ฮะฮะฮะ
ผมโชคดีมากที่ผมมีเพื่อนร่วมทีมเป็นพวกคุณขอบคุณมาก ที่ร่วมเดินทางมาด้วยกัน
เดี๋ยวพี่ไปการซื้อยาให้
คือมันชุบเพื่อนอยู่อะ
ขอบคุณมากจริงๆ ขอบคุณมากจริง
มันอยู่ตรงไหนวะกูไม่เห็นเลยว่ามุมกู
ไอเอมันมีคนวิ่งมา
บนยอดเลยบนยอดเลยบนยอดเลยบน
เขา มันยอด
มีคน
ยอดเลย
เขามาผมเนี่ย
ใช่กูเล็งอยู่แต่ว่าไม่เห็น
เออมันลง
อ๋อเห็นได้แล้ว
รอบนี้นะกูน่าจะซื้อยาไม่ได้เพราะตังค์กูไม่พอ
เฮ้ยกลัวไอเคน็อกมันได้ว่ะไอ้เหี้ยเข้าหัว
เหลือ26อ่ะ
เอระวังเอระวังเอระวังซ้ายอีกซ้ายอีก
ไอ้เหี้ยเกือบตาย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันเห็นกู
บริษัทไม่ระเบิดประตู
โอ้ยมีคูณไกลขนาดนะ
อุ้ยไอ้เหี้ยมาฝั่งนี้แล้วไอ้สัตว์คิม
เฮ้ย airdrop airdrop ปืน
เฮีย
airdrop
ออกมาให้เก็บของไอ้เหี้ยเก็บของแล้วจะได้แต้มเยอะ
นั่น
โอ้โหโดนสองฝั่งยิงไม่ได้อ่ะ
คิมคิม
เฮ้ยไอ้เฮียอะไรของกูเอ้า
ยาก
เฮ้ยไม่ล้มไอ้เฮีย
คิม
กัปตันมันล้มกัปตันมันล้มกัปตันมันล้ม
สวยสวยสวยดีมากซ้ำเลยซ้ำเลยซ้ำเลย
ตามไม่ได้มันอยู่หลังบ้านผมยิงไม่ได้แล้ว
เหี้ย
กูเอาเองก็ได้มา
คิมคิมคิม บนยอดหินเมื่อกี้
โอ้มันยอดหญิงยิงผมอยู่
มี 86แล้ว
กู
กัปตัน เสียทุกอย่างที่หาย
มันตี้เดียวกันใช่ไหม
คิมลงขวาขวาขวา
ใช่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  ตามข้างหลัง
เออ ไอ้เหี้ยมินิอ่ะตัวมินิ
มึงเอาบนยอดเขาบนยอดเขาบนยอดเขาเลย
เหลือ ตัวเดียวเหลือตัวเดียว
รอยอดเขาเลย
เหลือตัวเดียว มันลงมาช่วยไม่ทันหรอก
ถ้ามันมีตัวฉีกซ้ายฉีกมานี่
ตายลงแล้ว
ตายแล้วตายแล้วตายแล้ว เอาตัวยอดเขาให้ได้อะ
ไม่ซื้อยาป่ะเนี่ย ถ้าไม่ซื้อ
สวย
ไม่ซื้อประตูมา
กูโดนกูไป3 นัดเมื่อกี้โอ้ยวง
เอ้ยวงบีบมันตายแหละคิดว่านะ พลทหารเอง ทำเพื่อชาติจะครั้งสักครั้งจะเป็นอะไรไป
พี่เฮงต้องเอายาแล้ว ตอนนี้พี่เฮงนั่งนี่อยู่หรอ
จุดสุดท้ายของวันนี้
ดื่มน้ำ จอกสุดท้าย
<laughs> น้ำช็อกสุดท้าย
เรายังเหลือผ้าพันแผลอีก5 อัน
พี่เข้าบ้านขวาก่อน
ด่าไม่ได้
ข้าภูมิใจ
เฮ้ย
ตัดผมตรง
ข้าภูมิใจ
<laughs> ไม่มียา
ข้าภูมิใจ
ไม่กูโดนอะไรอ่ะ
ที่มีท่านร่วมทางไปกับข้า
โดนอะไรวะ
กูตะเบะเคารพไอเฮงละ
โดนอะไรวะงงไอ้เหี้ย
คนปะเนี่ย
พี่จะที่เก้า
เราสู้จะมาถึงที่9